เงินเหรียญสิบบาท นี่ นี่ชกมวย ชกมวย นี่เกี่ยวข้าว
อายเกิดมาเป็นคนยากไร้
อันนี้ตีเข้านะเนี่ยเนาะ ตีเข้า
บ่เคยฮักใครเลยในชาตินี้
อ่า อันนั้นจำเบสเฮ้ยมีมีปลาด้วย <laughs>
คิดว่าจะฮักอีน้องก็กลัวเจ้าของเปิ้นมีพี่น้องสาวตีมีคู่แล้วกัน
นี่ชกมวย
เขาว่าตัวอายเป็นคนซึ้งตึง มีสองสลึงปลายแหมสาวห้า
อ่า
กึดฮอดเป็นดีใคร
เวลาแล้ว หนึ่งนาที <laughs> อันนี้เนาะ กรึบกรึบเนี่ยนี่นะกรึบ